งวดนี้หวยออกหนึ่งตุลาคมหกหกแห่ส่องเลขเด็ดโอ่งน้ำมนต์เบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณ งวดนี้หวยออกหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกชาวบ้านแห่ส่องเลขเด็ดโอ่งน้ำมนต์พิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณโนวัดพงทองอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่หวังนำไปลุ้นโชควันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่วัดพงทองบ้านพงทองต่อเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่พระอธิการบุญเลิศอนันโยเจ้าอาวาสวัดพงทองเป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีสืบชะตาทำบุญให้นางสาวรุ่งฟ้าประภาสีพวกอินแสงพร้อมนายอานนท์ยนธรรมเจ้าของร้านเบสเครื่องครัวเชียงใหม่ที่เป็นเจ้าภาพและประธานฝ่ายฆราวาสทำบุญสร้างท้าวเวสสุวรรณโนพร้อมจตุโลกบาลถวายวัดพงทอง งอและได้ทำบุญสืบชะตาครบรอบวันเกิดของเจ้าภาพคือ นางสาวรุ่งฟ้าประภาสีไปพร้อมกันงานบุญครั้งนี้มีคณะจากนางสรินทร์สุนทองเจ้าของร้านลาบต้นยางพร้อมญาติมิตรและนักศีลนักบุญได้ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพถวายพระมหาจักรพรรดิปางปราบมารองใหญ่ถวายเป็นพระประธานที่ศาลาหน้าวัดมีนายอภิพงษ์คงสัมพันธ์รองนายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอยและนายสว่างจันเที่ยงนายกอบตเทพเสด็จนำชาวบ้านในพื้นที่ร่วมทำบุญ โดยพิธีเริ่มจากประธานจุดเทียนหน้าพระประธานและจุดเทียนชัยมงคลพระสงฆ์เก้ารูปนำสวดมนต์และบวงสรวงวัตถุมงคลมีองค์พระพิฆเนศองค์พระท้าวเวสสุวรรณันและพระรอดพร้อมกันนั้นได้ประกอบพิธีสืบชะตาให้เจ้าภาพเป็นอันเสร็จพิธี จากนั้นที่ลานบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณโนและจตุโลกบาลจัดเครื่องบวงสรวงหน้าวัดประกอบพิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณโดยพระครูชนทานพิทักษ์เจ้าอาวาสวัดแม่ฮ้องไคร้นำชาวบ้านถวายพวงมาลัยแด่องค์พระพิฆเนศโดยพราหมณ์นำประกอบพิธีมีการแสดงโขนรำบวงสรวงจากโรงเรียนนาฏศิลป์เชียงใหม่ หลังเสร็จสิ้นพิธีเจ้าภาพแจกประทีปนำเข้าพิธีให้ประชาชนทั้งหมดกว่าห้าร้อยองค์เพื่อเป็นสิริมงคลกับชาวบ้านที่มาร่วมงานหลังเสร็จพิธีมีชาวบ้านไปดูโอ่งน้ำมนต์พบว่ามีเลขสองอยู่ตรงกลางและพบเลขสามอยู่ด้านล่างซ้ายชาวบ้านนำไปเป็นเลขเด็ดซื้อหวยหวังรวยในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ตามความเชื่อต่อไป